เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้เจอกับมิสเตอร์เลฟฟี่กับเฮ้ยมิสเตอร์ไรเฟิลสิกับพี่สเนป ใช่เลยครับผมเพิ่ง เจอพวกเขาไปได้ไม่กี่ตาแล้วผมก็เจอพวกเขาอีก โอเคตานี้ผมต้อง เล่นอย่างรัดกุมอีกนิดหนึ่ง ผมต้องเล่นอย่างรัดกุม รัดกุมให้มากๆ พับไม้ ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงว่ะ ต้องรอรีชาร์จเรื่อยก่อนครับ เขาไปเล่นในแก๊สนะ ผมไม่ชอบแก๊สนะ ตานี้เขาจูเข้มครับ เข้มไปหน่อย ผมไม่ไหวจริงๆไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว มิสเตอร์ไรเฟิล มิสเตอร์ไรเฟิล อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยผมทำอะไรของผมเนี่ย ผมทำอะไรของผมเนี่ย ตานี่ โอ้โห combo ผมเกลียด combo เอาไปดิพี่ไซยะ โอเค เฮ้ยใต้ดินอยู่บ้านเล็กแต่เดี๋ยวขอเอาเสาขาวก่อนเอาเสาขาวก่อนเอาเสาขาวก่อน เขาไปกันสองคนตรงนี้นะ จะจำไว้ผมจะจำไว้ ไม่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  เขาตายยาก เขาตายยาก โอ้โหแม่ combo What the hell แมส combo ผมเกลียดแมส combo I hate combo แต่ผมไม่เคยเจอ combo ในชีวิตเลยหรือเคยหรือผมเคยเจอแต่ผมไม่ได้สังเกตผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เครื่องระเบิดอีกครั้งสอง ดูสิว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ไหนกัน ไม่น่าปั่นเครื่องแถวนี้นะ เราจะอยู่แค่โซนนี้แหละ เขากวักมือเรียกผม ผมปล่อยเครื่องนู้นไปนู่นดีกว่า ตอนนี้ต้องคุมเข้มหน่อยครับ เขาลากไปนู่นนะ เขาลากผมไปนู่น โอเคให้เขาช่วยเซย่าเลย โอเคเครื่องอยู่โซนนี้ถือว่าตรงตามแผนที่เราวางไว้จริงๆ ตรงตามแผนที่เราวางไว้จริงๆนู่นสองคน พี่สเนปมันจบแล้วพี่สเนปมันจบแล้ว พี่สเนปมันจบแล้วมันยังไม่จบหรอกพี่เขายังเหลืออีก2เฟส โอเคคุม อย่างอีก ยังไงไอ้3เครื่องนี้มันก็ต้องโดนอยู่แล้วท่านผู้ชม เขาวิ่งไปวงกลมนะ เราต้องวิ่งไปวงกลม และเดินจงกรม ช่วยไหม ไม่ช่วยด้วย ทำช่วย ต้องมีคนเสียสละ ไม่มีคนเสียสละ การเสียสละไม่บังเกิด ทำไม เขาตายยาก perfect มากเลย เขาตายยาก perfect ตลอด ตานี้ผมไอ้นั่นแล้ว ผมจบแล้วผมจบแล้วผมจบแล้ว ไม่มีไม้ พวกเขาต้องมาช่วย แต่ไม่มีห้องใต้ดินแถวนี้สิประเด็น มันไม่มีห้องใต้ดินอยู่ตรงนี้สิประเด็น <laughs> อุ้มต่อเนื่อง อุ้มต่อเนื่องอย่าถอนเสา เขามีดิ้นฮุกเหรอ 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 เขามีดิ้นฮุก <laughs> ดินฮุก ดินฮุกเขามีดิ้นฮุกหรือเปล่าไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิ้นฮุกหรือว่ามีคนช่วยอันนี้ผมไม่รู้นะ เรียบร้อยออกหมด ออกหมดอย่างนี้ก็เหมือนเดิม <laughs> จริงๆ อีกแล้ว เจอตลอดอีกแล้ว เจออีกแล้ว โอ้โห